อ่ะมาต่อกันคลิปที่สองนะครับใกล้ถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ เอาจริงๆก็ยังกลัวอยู่นะครับ จะทำเป็นใจดีสู้ไป เราก็อยากจะมาดู ว่าสาเหตุมันคืออะไร มันยังอยู่ที่เดิมอยู่ไหมถ้ามันอยู่ที่เดิมก็แสดงว่ามัน วางไข่ไว้มีรังของมันนะนะ อ่ะแถวแถวนี้แหละครับ คือจริงๆอะผมเมื่อวานเนี่ยผมเดินมาผมก็หวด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 ทำให้มันเสียงดังไปเรื่อยๆนะ เนี่ยครับประมาณแถวๆเนี่ยครับ อ่าผมได้ยินเสียงฟัดฟู ผมก็ไม่ได้เอะใจคิดว่า เดินบูธเสียดสีกัน ก็เดินไปมันก็จะสุดทางอยู่แล้วผมไม่ได้สนใจอะไร ก็จะมาดูวาล์วเปิดปิดน้ำอ่ะ ตัดตะเกียงเลย มีวาล์วน้ำของผมอยู่ตรงนี้ โอ้โหไม่ข้ามไปตัดฝั่งนู้นให้ด้วย <laughs> ลกๆอย่างงี้ ก็กลัวนะครับอ่ะอันนี้คนงานเขาก็ตัดไปถึงตรงสุด เขาว่าจะตัดแค่แค่ตรงสุดเนี้ยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาต่อตรง หญ้าสูงๆอีกหน่อยหนึ่ง นะอ่ะ เราเหตุการณ์นะครับ